ฮัลโหล ฮัลโหล ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเลยนะครับ ก็อยู่กับผมนะ Tiger TV กับเกม Fortnite อี พี ที่สองกันแล้วนะ โอเค ก็ที่ใครมาจาก อี พี แรกก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ด้วยนะ เออ ใครยังไม่ดู อี พี แรกก็กลับไปดูได้นะ ซึ่งมันมาก โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อกันเลย เออ ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยๆหน่อยๆ อากาศก็ร้อน อ๋อ ตอนนี้คือกลางวัน ตอนนี้เพิ่งบ่ายสามครึ่งโอเค โอเค โอเค มีปืนให้ลอง นี่จะเป็น เอ็ม ปืนลูกซอง อุสไน นี่ อี พี แล้วผมมีปืนสไนด้วย ได้เป็นเป็นสไนสีฟ้า นี่ฮะ เป็น เอ ดับเบิลยู เอ็ม อื้อหือ เต็มเต็ม รับเจอคือจอดอะ จะโดนเข้าไปนะ โอ้ ใกล้แล้ว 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 สไนทั้งนั้นเลย นี่อะไรเนี่ย ทอมมี่เหรอ ใช่เปล่าโอเค โอเค เดี๋ยว หาพิกัดกระโดดก่อน แถวนี้ยังไม่เคยมาเลยนะเนี่ย อ่า ดู แถวนี้มีหมู่บ้านไหมเอ้ย ตรงนั้นน่าไปอะ หลังคาส้มๆ สีส้มกับสีแดงวะเนี่ย โอ้ มีเอฟเฟกต์กระโดด โอ้โห มีแสงสีรุ้งด้วย อย่างเท่ เราไม่มี มีแต่ตุ๊กตุ๊กตากบ เคโกโล โอ้ย ถึงไหมเนี่ยเออ จะถึงแล้ว อีกนิดนึง อีกนิด อุ้ย มี อ๋อ เฮีย มียานเอเลี่ยนด้วย เวแล้ว ยานเอเลี่ยนซะด้วย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ลงบ้านหลังนี้เลย ลงสิ อ่า ถึงพื้นเรียบร้อย พยาบาล ของเวลอัพ ได้แล้วมั้งนี่ ที่ตกปลาโอ้ย ของสมบัติ แล้วถ้าเกิดก็ อู้ย ปืนอะไรวะเนี่ย อื้อหือ โอ้ ปืนเลเซอร์ แต่ถ้าเกิดเราก็เข้าใกล้ของสมบัติเยอะๆ มันจะมีเสียงดังแบบนั้นแหละ จำไว้แล้วกัน โอ้ มีเสียงยิงกัน มีเสียงยิงกันใกล้ๆ เดี๋ยวเราขอเก็บปืนก่อน ปืนกล โอเค เอ้ย ตรงนี้มีวิทยุ พยาบาลกล่องใหญ่ เอามา พยาบาลเล็ก มีปืนอะไรมาโอ้กล่อง ส่องกระสุนเอาไม้หมด กระตก อ๋อมีอะไรมั่ง โอ้กล่องสมบัติ เจอ ว้าว สีม่วงเฮ้ยสีเขียว สมมติว่าเป็นสีทองมันจะแรงสุดนะ ท่านกระโดด ก็คือจะเป็นสีสีขาวขาวเขียวน้ำเงินแล้วก็สีทองจะแรงสุด นั่นไง ยิงไม่โดน มันไปบ้านหลังนั้นแล้ว ยิงไม่ได้อะไกลเกิน ลูกซอง ลูกซองลูกซองไม่ใช้ ผมยิงลูกซองไม่เป็นอ่ะ โอเคฝั่งนี้ของน่าจะหมดแล้วต้องไปต้องไปฝั่งนั้นแล้วแหละ เนี่ยเอเลี่ยนบินอยู่บนหัวซะด้วย โอเค อุ๊ย อืม เล่น พับจี มาก่อนอย่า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 มาอย่ามา เวลาลูกซอง เสียงปืนว่าเสียงอะไรวะเอเลี่ยนอยู่บนหัว มีปืนอะไรมั่งเนี่ย ว้าว้าโอ้ยหายแล้วโดนดูด นั่นไงคน โอ้ยโดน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 โอ้ยมีคนยิงมีคนยิงโอ้ยโดนซะด้วย โดน ไปนั่นละ ไหนว่าคน ที่เห็นนะเห็น อุ้ย เรียบร้อย ตายไปเซ่ต้องมีของให้เก็บด้วย โอ้ย กวงไปทางนั้นซะด้วย ปืนอะไรเนี่ยปืนเอ็มอ่ะเอาไว้ก่อน ว่ายน้ำไป ว่ายน้ำไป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  อุ้ยเอ็มเขียว ปืนพกไม่ใช้ อ่ามีอะไรเก็บมั่งเนี่ยอุ้ย ว้าว โอ้ ยาเพิ่มเกาะออกมา กินเลย สวย อยากได้สไนอ่ะ นี่มันสีอะไร อ๋อสีขาว เฮ้ยว่ามีอะไรมั่งกระสุนเอามาให้หมด อิดเอามา ไม่ได้ใช้หรอกแต่เอาไว้ก่อน วงห่างมาเท่าไหร่เนี่ย โอ้สี่ร้อย ว้าว เอ เค เปลี่ยนเป็นปืนยิง เอ เค ดีกว่ายิงไกลๆยิงยิงได้อยู่ เอ เค อ๋ออัพ อ๋อ มันอัพปืนได้ด้วยนี่หว่า โอ้ มีเสียงยิงกันข้างหน้า โอ้เข้าวงก่อนดีกว่าเดี๋ยววงบีบ ไม่ห่วงคิวเดี๋ยวจะเอาแชมป์ โอ้ย ยู เอฟ โอ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย อุ๊ย คนยิง มีคนยิงมาจากในบ้าน ในบ้านแล้วฝั่งอยู่อยู่ฝั่งนู้น อันนี้ เดี๋ยวขอไปแจมด้วยคนนะ นะ อุ๊ย อุ๊ยเหี้ย อุ๊บ อยู่ข้างหลังไงอุ้ยวง วงบีบหลัง เฮ้ยลืมดูวงเลย อุ้ยตายไอตัวนี้ตาย อุ้ยเกือบไป นี่เป็นกระสุนทัน ปืนอะไรมั่ง ว้าว เอา เติมยาแป๊บนึง ยาใหญ่ซะด้วย เพิ่มเกาะ ว่าตัวนี้มันจะให้ยาจะให้เลือดเราไม่เต็มร้อยนะ มันจะกินเลือดเรา โอ้ย ไม่น่าไปชนมันเลย เก็บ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 กระสุน ได้ยาเกาะเพิ่มอ่ะ เก็บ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 นี่มียาเกาะเพิ่มแล้วเหรอ โอ้โหวง สวยยาเกาะ โอ้หกร้อยกว่าเลยเหรอ เอ้ยหายไปแล้ว อ๋อลงน้ำคือหายใช่ไหมโอเคได้จำไว้คือห้ามลงน้ำ เหลือที่สิบตัวที่สิบเอ็ด ครับ อ๋อนี่คือการอัพต้องอยู่กับที่ อ๋อเข้าใจแล้วต้องอัพอย่างนี้นี่เอง วงเริ่มบีบแล้วรีบไปก่อน นี่น่าเป็นปืนอะไรเนี่ย เพิ่มเกาะ เหล็กออกมา ไม่มีคนเลยเหรอแถวนี้ อยากได้สไนอ่ะสไนสไน โอ้ยวิ่งยาวเลยเว้ยเฮ้ย อุ้ย ท่านกระโดด ข้างในข้างหน้ามีการยิงกัน ข้างหน้า ฝั่งนี้ก็มีนี่หว่า โอ้ยจะไปทางไหนดี ผมก็ไล่หลังมาอยู่ นี่ไงเห็นแล้ว โอ้ยเชี่ย อืมเรียบร้อย เพิ่มเลือด เจ็ด หก ห้า สี่ เร็วๆสาม สอง หนึ่ง อุ้ยไปแล้ว อุ้ยนิดเดียวเอง ดียิงมันตายก่อนนะเนี่ย เก็บเก็บเก็บ เก็บไม้หมด โอ้ย โยน ส่วนน้อยว่ะ เรียบร้อย อ่า มียาเพิ่มเกาะไหม อุ้ย ปืนสีม่วง อ่า ปึ๊บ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 ปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เหลือกี่ตัวแล้วตอนนี้ เหลือเจ็ดตัว เหลือเจ็ดตัว หนีไปไหน อุ๊ย วิ่งไปทางไหนแล้ววะ อือหือเรียบร้อย อุ้ยสไน เพิ่มเกาะใหญ่กินก่อน กินไปให้เต็มเต็มเลย พยาบาลใส่ให้เต็ม กิน เหลือกี่ตัวห้าตัว วงบีบแล้ว โอเคอยู่ที่วงวงอยู่ที่เราพอดี อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวมันมาหาเราเอง ปล่อยมันฆ่ากันไปเองไม่ต้องทำอะไร เนี่ยวิธีของคนฉลาด โอเคได้เหลือสี่ตัว เหลือสามตัว มีเสียงเท้า ยังไม่ได้ยินเสียงเท้า สิบหกสามห้า สิบหนึ่ง สวยโอเคเหลือสองตัวรีบรีบฆ่ากัน เร็ว รีบฆ่ากัน มาแล้วตัวหนึ่ง วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว อือหือเรียบร้อยเก็บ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  โอ้ยสไป sniper ทอง เรียบร้อย ว้าว เจ๋ง ว้าว sniper ไม่ได้ยิงเลยสักนัดหนึ่ง เป็นไงล่ะ ฝีมือ โอ้ยชิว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 ๆวู้ แชมป์อีกแล้วที่หนึ่งเดียวเดียว โอเคครับก็สำหรับคลิปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันโอ้ได้ดาว มีไปแลกพวกไอเทมได้ลองมาแลกดูสิ อ่าตอนนี้มียี่สิบเก้าดาวใช่ไหม เดี๋ยวพวกนี้ยังไม่เปิดอันนี้คือผัดสอง อยากได้อยากได้นี่ยังเลยอ่ะมันต้องเวลเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้เกาะอกเฮ้ยไม่ใช่ ลายปืน อยากได้อะแต่ว่าต้องไว้ ต้องเงินเวลขึ้นถึงก่อนใช่ไหมถึงจะเปิดได้เนี่ยเออโอเคเดี๋ยวเล่นเรื่อยๆน่าจะถึงแหละก็ สำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนแล้วครับ <laughs> พูดภาษาไทยแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอออกตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอใหม่คลิปหน้านะถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ตามมาจากแบบด้วยนะอ่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปส่วนใครก็มีคลิปอะไรก็สามารถเอ้ยมีเกมแนะนำก็มีเกมมาแนะนำอยากให้ผมเล่นก็แนะนำแนะนำกันเข้ามาได้นะ ไม่รู้จะพูดอะไรไปทำไมโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับสวัสดีครับไปแล้ว